สวัสดีค่ะลูกค้า คันนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปที่อำเภอกระสังนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์เรานี่เองนะคะ คันนี้จะเป็นตัวสมอนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ฮีโน่สมอง
แรงม้านะคะ ตอนเดียวนะคะ เอ่อ ทำเป็นจะทำเป็นคัสซีไทยนะคะ
มันมีขวดมีหยังบ่
หัวนอกคัสซีไทย
อะไรใส่ขวดบ่
นี่ตัวนี้เป็นแฝดสามเหมือนกันเนาะ
ขวดไปเยี่ยวบ่
ออกหลังแฝดสามเป็นปลายแหลมเนาะ
ตาย
จะเป็นปลายแบบนี้ นี่ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจะทำเป็นฝาครอบนะคะ ทำตามสั่งตามสเปคสไตล์ของลูกค้าเลยแล้วในสองไม้นะคะ คันนี้ เพลาดันท้ายแถมให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผ้าใบก็จะเป็นผ้าใบยาวเนาะ
ปลูกง่ายที่สุดอันนี้เสียบตรงไหนก็เกิดตรงนั้น
นี่ ตัวนี้เป็นสีฟ้าโกเบนะคะ ออกฟ้าโกเบ แต่งหมวกนะคะ กันชนเลดแก้มเลดนะคะ ตัวตรงนี้กระจังเลดด้วย
โอ้โห
หมวกนะคะ
โอ้ย
จัดทำตามสั่งนาซา
เข็นอันเข็นเตาไปให้อยู่เฮียนนำเลยเด้อ เตาอบมัน
ติดต่อมาที่อู่ ส.การช่างได้นะคะ นี่
เฮ้ยทางแก๊สนี่ทางนี่ทางนี่แหมเตาอบนี่แหม เตาย่างแหม
เอ่อกระบะรวมฝาท้ายนะคะ สามเมตรหกสิบนะคะ มาตรฐานอู่ ภายในนะคะ เบาะดำด้ายแดงนะคะ ตอนเดียวนะคะ พรม พรมน่ะ เอ่อ น่าจะติดมาจากนอกนะ ถ้าพรมประมาณนี้
ไลฟ์สดตรงนี้เซ็นเตอร์นะแม่
ข้างบนสวยใหม่เอี่ยมมากๆเลย ฮะ ก็จะประมาณนี้ โอ้ย มือสั่น <laughs> ขออภัยลูกค้าด้วย มือสั่นนิดนึงเนาะ อ่ะ สเปคนี้นะคะ หัวนอกคัสซีไทยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ พร้อมเล่มพร้อมทะเบียนเลยเนาะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักมาที่เพจอู่ สอการช่างได้จ้า หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้เลย ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ